ก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมโอแบงนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Anime Last Stand อีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาใช้เจ้าตัวละคร Evo Itachi นะครับในการ solo raid หกนะครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วที่ลงไปนะครับ ก็มีคุณผู้ชมถามว่า เอ้ยพี่ Evo Itachi อวตารสามารถใช้แทนโจทารุร่างขาวได้ไหม ตอนแรกผมก็ตอบไม่ได้เพราะว่ายังไม่มีเนาะ อันนี้ก็มียังไม่มีตัวละครไง ตอนนี้ก็มีตัวละครมารีวิวให้คุณผู้ชมดูแล้ว แล้วก็ไปลองมาเรียบร้อย ผ่านนะ แล้วก็ง่ายกว่าด้วยฮะ <laughs> ง่ายกว่าใช้โจทารุร่างขาวอีกครับ อืม เพราะว่ามันมา มันวางปุ๊บอะมันตีเป็นไฮบริดเลยคุณผู้ชม ตัวละครบางตัวจะต้องรอแบบเอ้ย อัพขั้นสี่ขั้นห้าขั้นแปดเพื่อเปลี่ยนจาก ground เป็นไฮบริดใช่ไหมอันนี้คือวางปุ๊บเป็นไฮบริดเลย แล้วก็ได้สถานะเผาไหม้ด้วย ตีไกลด้วยครับ เครื่องอะไรที่สำคัญนะคุณผู้ชม ตัวละครตัวเนี้ยคุณผู้ชมหาได้แน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะว่ามันเป็นตัวได้จากตู้ banner ตู้ banner นะ banner สองอะมันจะวนกลับมาบ่อยมากครับ ซึ่งได้แน่นอนอยู่แล้วครับนะผมเชียร์นะคุณผู้ชมเชียร์ใช้ตัวนี้นะครับ ส่วน buff ที่ผมแนะนำนะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ buff ตรงสายคือ buff อวตารครับแต่ของ buff นี้นะครับได้ damage สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับระยะ สิบเปอร์เซ็นต์ลด cooldown สิบห้า ครับ วางได้ หนึ่ง ตัวละคร แล้วก็ damage dot คูณสี่นะครับก็คือมันจะไปคูณ damage เผาไหม้ของเราฮะในส่วนของ skill tree หรือว่า skill ต้นไม้นะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นสายขวานะครับเพื่อเอา damage หกสิบห้า ครับคุณผู้ชม อันอื่นคุณผู้ชมจะอัพไงก็ได้นะ แค่เชียร์มา อันสุดท้ายเป็น damage หกสิบห้า ครับ หรือจะอัพอันนี้เอา damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้ เพื่อที่ได้สูงสุด แปดสิบเก้าอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ผมเอาเป็นลด cooldown ผสมระยะครับ อันนี้ไม่ต้องตามผมก็ได้นะคุณผู้ชม แค่เชียร์มาสายขวานั่นเองทำไมถึงแนะนำสายนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม เพราะว่า damage เผาไหม้ครับ มันไม่ติด cri แต่ว่ามันจะคำนวณจาก damage ซึ่งเราอัพ rune อัด damage ล้วนเลย มันจะเห็นผลได้มากกว่าครับ มาครับ เราไปลองลง raid กันเลยดีกว่า เออเออลืมลืมแนะนำไหมคุณผู้ชม ของ Evo สามารถแลกได้ที่แชงเนาะตรงห้อง raid นะครับ นี่เลยลูกตาครับใช้ หกสิบ เหรียญครับอ่ะเหรียญก็ได้จากเนี่ยคุณผู้ชมไปลง raid ตรงนี้แหละ รู้สึกว่ามันจะ drop ในส่วนของ raid สี่ ห้า หก นะครับ ส่วนตัวละครที่เราจะใช้ในการลง raid ในวันนี้นะคุณผู้ชมขาดไม่ได้เลยนะครับ ตัวเด้งตังครับ แล้วก็ตัวต้นเกมอย่างโบบักครับ แล้วก็อิทาจิครับพระเอกของวันนี้ครับ เราใช้เพียง สาม ตัวนะคุณผู้ชม ในส่วนของตัวโบบักนะครับ ผมแนะนำเป็นให้ง่ายสุดนะ สุ่มให้ได้เป็น Overlord ขึ้นไปคุณผู้ชม เพราะว่ามันต้องการ damage เยอะมากๆครับอ่ะมาถึงผมก็จะวางเป็นตัวโบบักครับ ตรงมุมนี้เลยที่เดิมฮะที่เดิมของผมเลย อันนี้โบบักผมเล่นเป็นสาย cri นะ อืมพอดี ไอ ดี ผมมันได้ buff greed มาไง ก็เวลาติด cri ก็จะแบบแรงมากๆครับ ถึงเป็น Overlord ก็ตีจบนะ มันจะมาตุยประมาณตรงแถวประมาณเนี้ย ก็แนะนำเป็นขั้นต่ำเป็น Overlord ขึ้นไปแล้วกันคุณผู้ชม ต่อไปก็วางตัวเด้งตังครับ คุณผู้ชมสามารถใช้ตัวอื่นแทนโบบะก็ได้นะครับ หรือว่ามันตอนนี้มันมีตัวอะไรวะไอตัวตัวนักกล้ามจากเรื่องบีชนะครับ ตัวนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ก็ขอแค่ <laughs> มีตัวต้นเกมดีๆสักตัวนะคุณผู้ชมเป็น buff Overlord ครับ อืม ผมลองแล้วถ้าไม่มี buff มันไม่ได้ครับ ด่านโหดเกินครับ มาใกล้แล้วคุณผู้ชม ค่าคอร์สของดิจินะครับ ก็จะ สองพันสองร้อย ครับ ผมจะวางตรงนี้แล้วกัน นะคุณผู้ชม เวลศูนย์วางปุ๊บ อ่ะ วางปุ๊บครับ ตีเป็นไฮบริดเลย ผมโคตรชอบนะคุณผู้ชม damage อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน ครับ ระยะ ห้าสิบสาม cooldown สามจุดห้า ครับ คุณผู้ชมดูฮะ damage เผา ห้าหมื่นสี่พัน นะ damage เผาจะเผาที่อยู่ประมาณ damage เผามันจะเผาประมาณ หกฮิตนะคุณผู้ชม ก็ทำ damage หกหมื่นแปดพัน ครับ แล้วก็เผาอีก ห้าหมื่นสี่พัน หกครั้งครับ โอ้โห โคตรดีเนาะ ตีเป็นทรงกลวยนะ เวลศูนย์นะ โคตรไกลนะ อัปเกรดหนึ่งครับ damage จะอยู่ที่ หนึ่งแสน ครับ stat ที่เหลือเท่าเดิมเนาะ เราเป็นหนึ่งแสนเผาทีเท่าไหร่ อู้ อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมบางทีมันเผา สี่หมื่นกับแปดหมื่นเนี่ย ไม่รู้ว่ามันคำนวณยังไงนะคุณผู้ชม ผมรู้คร่าวๆแค่ มันเผาหกฮิตอะ <laughs> ไม่รู้ว่าคำนวณจาก damage เราแล้วก็เลือดของมอนด้วยหรือเปล่า ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ไม่สบายครับคุณผู้ชม สบายกว่าจอทโร่ขาวด้วยซ้ำนะ อัปเกรดสองครับคุณผู้ชมใช้เงิน สี่จุดห้าเค ครับ ได้ damage มา แสนสองเนาะ ที่เหลือเท่าเดิมครับ อัปเกรดถัดไปครับ ใช้เงิน หกพัน เนาะ จะได้ damage อัปเกรดสามจะได้ damage อยู่ที่ แสนหก ครับ เหลือเท่าเดิม ไปครับ อัปเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน แปดพัน นะคุณผู้ชม ได้ skill ใหม่ครับ เป็นไฟ Giant Slash ครับ นี่ไง อัปเกรดสี่ damage จะอยู่ที่ สามแสนสาม นะคุณผู้ชม แต่ว่าระยะจะลดลงเหลือ สามสิบเอ็ด ครับ cooldown เท่าเดิมนะโจมตีเป็น สาม ครั้งนะ damage ประมาณฮิตละแสนเนาะ สามครั้งก็ สามแสน ครับ แล้วก็เผาไหม้แสนสามครับ อู้ อัปเกรดถัดไปถูกมากคุณผู้ชม อัปเกรดสี่ไปห้าใช้แปดร้อย โอ้ ได้ damage สี่แสนครับ เหลือเท่าเดิมครับ อัพอู้อัปเกรดหกก็ใช้แปดร้อยเหมือนกันแล้วเนี่ย เป็นห้าแสนเจ็ดครับ มาอัปเกรดเจ็ดใช้ เอ่อ อัปเกรดเจ็ดจะได้ damage เจ็ดแสนครับ ที่เหลือเท่าเดิมเนาะโอ้โหทำไมขั้นอีกสามขั้นถัดมามันถูกจังว่าใช้แปดร้อยเอง เจ็ดแสนก็จะตีประมาณสองแสนหกประมาณนี้ สาม hit ตัว damage เผาก็จะห้าแสนฮะหกฮิตโอ้โหห้ายี่ห้านะครับ สองจุดห้า เอ็ม ไป เกรดเจ็ดไปแปดใช้เงิน สี่หมื่นห้าพัน นะคุณผู้ชมจะได้ skill ใหม่เป็น Black Flame ฮะไฟดำฮะไฟดำอ่ะได้เรียบร้อยคุณผู้ชม นี่พออัปเกรดแปดปุ๊บเราจะได้ skill ใหม่ครับ damage เราจะโดดไป หนึ่ง เอ็ม ครับ ระยะ สามสิบห้า ครับ cooldown ห้าจุดสาม ครับ เราจะได้สถานะเผาไหม้ใหม่นะ คือเป็นไฟสีดำนะคุณผู้ชม damage มันจะเป็นสีดำเห็นปะ damage อยู่ที่ หนึ่ง เอ็ม นะคุณผู้ชม ความพิเศษของเปลวไฟสีดำก็คือปกติครับ สถานะเผาไหม้เป็นไฟสีส้มใช่ไหม มันจะเผาทั้งหมด หก ฮิตอ่ะ แต่พอเป็นไฟสีดำปุ๊บอะมันจะเผาทั้งหมด สิบ ฮิตคุณผู้ชม สิบ ฮิตก็คือ สิบ ครั้งเนาะ ก็ตีไป หนึ่ง เอ็ม สิบ ครั้งเท่าไหร่ สิบ ล้าน พระเจ้า damage หลักเนาะ damage หลัก หนึ่ง ล้านครับ แล้วก็ติดเผาไหม้อีก สิบ ครั้ง ครั้งละหนึ่งล้านครับ เป็นเท่าไหร่ สิบเอ็ด ล้านครับ ตีทีหนึ่งอะตีหนึ่งครั้งฮะ damage รวม สิบเอ็ด ล้าน ขอบคุณคุณผู้ชมท่านนั้นมากนะ ผมจำชื่อกันไม่ได้ ขอบคุณมากครับที่มาสอบถามผมนะว่า เอ้ยพี่ครับ มันใช้แทนกันได้ไหม ผมบอกเลยว่าลืม ผมลืมโจทาโร่ขาวไปเลยอะคุณผู้ชมแบบไม่ต้องไปหลังคุดหลังแข็งไปฟาร์มโจโจทาโร่ขาวนะ เพราะโอกาสได้ยากมาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม มาคูณห้าวันยังไม่ได้เลย เอ เอฟ เค ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะ นี่ฮะ คุณมาเล่นอิทาจิครับ มาสุ่มให้ได้ buff อวตารครับ จบเลย อ่ะ อัปเกรดสุดท้ายคุณผู้ชม จาก แปด ไป เก้า ครับ ได้ damage เพิ่มมาเป็น หนึ่งจุดสาม เอ็ม ครับ ที่เหลือเท่าเดิม อื้อหือ โอ้โห เลือดมอนมีเท่าไหร่มองไม่ทันตายก่อน เลือดมอนมี เจ็ด เอ็ม อ่ะคุณผู้ชมดูนะปวบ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 โอ้โห ผมบอกเลยว่า ผมลืมโจทาโร่ขาวไปเลยครับ ความพยายามที่แบบเราลงโจทาโร่ขาวแบบกว่าจะได้มันมาเนาะ โคตรนานนะ นี่ฮะ อิทาจิครับ หาได้จากตู้ครับ โคตรเก่ง นะคุณผู้ชม เชื่อผมนะตัวเนี้ยเก่งกว่าเยอะ ตีไฮบริดด้วย อืม ผมบอกเลยว่าผมลืมโจทาโร่ขาวไปแล้วครับ ขอโทษนะลูกรัก ปกติโอ้โหโจทาโร่ขาวนี่เป็นลูกรักผมนะ เพราะว่ามันอัปเกรด อัปเกรดสามหรือสี่เนี่ยมันได้ damage ประมาณ หนึ่ง เอ็ม อ่ะ คือแบบเป็นลูกรักผมเลย แต่พอมีอีโวอิทาจิเข้ามาครับ ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปฮะ <laughs> ครับผมคุณผู้ชมนะ หลังจากนี้คุณผู้ชมก็ไปสุ่มนะฮะ สุ่ม buff โอ้ยผิดตัวผิดตัว ไปสุ่ม buff ให้อิทาจินะครับ สุ่มให้เขาได้เป็นอวตารนะ หรือว่าคนจะดวงดีโคตรๆอาจจะเป็นกรีดก็ได้นะครับ ส่วนเจ้าตัว ไอโบบักเนี่ยผมเชียร์เป็น Overlord ขึ้นไปนะครับ อืมผมว่ายังไงคุณผู้ชมสุ่มได้กันอยู่แล้วครับ เพราะว่าเกมนี้มันมันหา reroll ได้ฟรีเนาะจากการ เอ เอฟ เค ด่าน Challenger ครับ map Desert Village นั่นแหละคุณผู้ชม แล้วก็ เอ เอฟ เค ไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ว่าเกมนี้มันก็ยังมีช่องช่องทางให้สายฟรีเล่นได้ ไม่ได้แบบบังคับเติมอะไรขนาดนั้นครับ แต่ว่าเกมนี้ผมบอกแล้วว่าเป็นเกมที่แบบขาด buff ไม่ได้จริง ถ้าคุณขาด buff ปุ๊บ คุณจะไม่สามารถโซโล่ได้ครับ แล้วคุณก็จะไม่สามารถมีที่ยืนครับ เพราะว่าเราจะโดนเพื่อนขิงเนี่ย จะโดนเพื่อนขิง พี่ขิงน้องขิงหรือว่าจะเป็นแบบในกลุ่ม Facebook เนาะพี่ครับผมได้ buff เอ่อ buff อันนี้มามันเก่งไหมประมาณนี้นะผมยกตัวอย่าง แล้วก็จะบอกว่าตัวกากครับลงเกมไปเลยครับประมาณนี้โอเคครับคุณผู้ชมก็สู้ๆนะครับขอให้คุณผู้ชมสุ่มได้ buff นะอวตารให้เจ้าตัวอิทาจินะครับแล้วก็ buff Overlord ขึ้นไปให้ตัวโปรบัคนะครับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ